Hello welcome สวัสดี everybody ทุกท่านนะครับผมและนี่คือเทอราเรีย episode ที่ 2 กันแล้วพอดีว่ามีเสียงล่ำลือมาจากลุ่มแม่น้ำนะครับว่าให้เราทำการ suicide หรือการฆ่าตัวตายหลายๆครั้ง และเอาหลุมศพมาวางเอาไว้เพื่อทำการ summon ดอกไม้ที่มีนามว่าอบิเกล <laughs> ต้องทำเสียงหลอนๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นดอกไม้แห่งความตายอะนะดอกไม้นี้มีคุณสมบัติที่ว่าสามารถเรียกผีเจ้าผีเรือนออกมาได้นะครับออกมาช่วยเราตีเหล่า monster ที่จ้องจะเล่นเรา โอเค เดี๋ยวอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ เราจะถางตรงนี้ให้เรียบก่อนนะครับ ไม่ให้มีต้นไม้หรือหญ้าเกิด เพราะเดี๋ยวเวลาหลุมศพมันมาวางเนี่ย ดอกไม้อาจจะเกิดไม่ได้นะฮะ เชี่ยไอ้ฉลามโง่ แกเป็นแค่ฉลามสีเขียวตัวเหนียว อย่ามาริออดเดี๋ยวมึงเจอกับขวานไททันฟอร์กูเชี่ยนี่ จากนั้นให้เราหาดินมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นไปให้มันสูงเท่าที่จะสูงได้นะ ก็ไม่สูงเท่าไหร่เลยต้นไม้ขึ้นไปอีกประมาณ10กว่าบล็อกก็โดดลงมาได้เลยนะสุยชายพุ่งลงจากอวกาศใน 3 2 และ 1 ไปได้ ตัวแตก โอเค เดี๋ยวเราจะทำการโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะจนกว่าพื้นที่ที่เราอยู่จะกลายเป็นพื้นที่แห่งความตายที่เป็นไบโอมสุสานจะมีเหล่าซอมบี้วิ่งออกมากินตูดเราเมื่อเราหันหลังให้แกมัน โอ้โห นี่ซอมบี้หรือเกย์วะเนี่ยไอ้เหี้ย สู่ความว่างไกลโพ้นแหละเละเป็นขี้ โอ้โหต้นไม้เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้ชี้อะไรมันพ่นอะไรมันใส่กูได้เนี่ยฮะพ่นเกสรใส่คนได้ฮะ สู่ความว่างไกลโพ้นเย็ดเค จำไว้นะครับทุกคนถ้าคุณอยากเป็นนักบินอวกาศแค่ให้เอาบันไดลิงมาต่อกันออกไปให้ถึงชั้นบรรยากาศโลกแค่นี้คุณก็เป็นนักบินอวกาศแล้ว ไม่ต้องพึ่งเนซ่าคุณก็ไปอวกาศได้ดูอย่างผมเป็นตัวอย่างและนี่คือเศษเสี้ยวหนึ่งของการไปอวกาศเท่านั้นเพราะเขาคือกับพ่อเค เฮ้ยเริ่มมีหมอกมาแล้วว่าหมอกแห่งความหนาวเหน็บขนตูดลุกเริ่มมีควันขโมงแล้วว่าใครมาขายปิ้งไก่แถวนี้วะเนี่ยหมูปิ้งอาแปยามเช้าหน้าโรงเรียนปะเนี่ยฮัลโหลพอทำอย่างนี้ไปอีก 2-3 ครั้งก็น่าจะเป็นไบโอมแห่งความตายแล้วนะเพราะว่าเนี่ยมันเริ่มเนี่ยมันมีฟ้าร้องแล้วเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวสูตรสำเร็จแห่งความน่ากลัวในหนังสยองขวัญเฮ้ยดูเหมือนจะมีนกบ้ามาผลักให้เราตัวเฮ้ยเดี๋ยวกูโดดเองได้วะไอ้เหี้ย ไอ้นกเชี่ยขี้เสือก
ตายซะไอ้ผีแม่นาคจะจับแกยัดลงหม้อโอ่ง ไอ้โรคจิตมันมาอีกแล้วไอ้โรคจิตใส่หน้ากากด้วยรอบนี้โอ้โหความเป็นโรคจิตบูทขึ้น2 เท่าเฮ้ยไอ้วิญญาณร้ายไอ้เชี่ยวิญญาณร้าย phantom ได้ดาบโหดจังว่าฟันผีเขาด้วยปกติมันต้องลงไม่ไหวลงอาคมไม่ก็น้ำมนต์ลงคาถาอาคมไม่ใช่หรอ เอ้ยนี่มันมิสเตอร์ริโอมิสเตอร์ริโอนี่หว่ามิสเตอร์ริโอจากมาเวลมึงรอดจากการถูกสไปเดอร์แมนฆ่าได้ไงวะ ตกไปสู่บ่อแห่งความตายซะไอ้พวกเปรต เกิดมาจากบ่อนรกก็ต้องลงกลับสู่นรกอ้าวกูโดนกระทืบไอ้เหี้ยโดนซวกกูโดนซวกกูตก ไปกูขึ้นไปไอ้พวกเหี้ยนี่ ทำร้ายคนบริสุทธิ์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูโดนเอ้ยเอ้ย yo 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck yo bush เฮ้ย Eye of the Tiger กับแคสเปอร์ผีน้อยผู้น่าสงสาร ไอพวกสัตว์นรกชาติไหมดอททองช่างเย็ดขนาดเกาะก็ยังใส่เกาะฟักทองเลยเนี่ยตัวตลกของชาตินี่ยังไม่ถึงวันฮาโลวีนเลย trick or treat กันซะแล้ว แม่งเหมือนรางวัลของคนขี้แพ้อยู่นะแบบว่าเฮ้ยมึงแบบว่ามึงตายบ่อยแล้วใช่ไหมเอานี่ไปตายบ่อยอ่ะกูช่วยกูช่วยแม่งเหมือนมันหลอกด่าเราเป็นในยังไม่มีวี่แววของอบิเกลเลยฮะเราต้องจุดธูปเรียกเธอปะเนี่ยไอ้เชี่ยอบิเกล3ครั้งหน้ากระจกซิไอ้หนูเดี๋ยวเธอก็ออกมานี่หลุมศพทองคำเลยนะเว้ย อันเชิญมึงนี่ยิ่งกว่าลูกเทพยิ่งกว่าเจ้าแม่กวนอิมที่บ้านกูอีกเนี่ย เจ้าที่บ้านกูยังกินน้ำแดงแต่มึงได้หลุมศพทองคำนะมึงเป็นอโดบิสแห่ง หลุมศพศิลาแห่งประเทศอียิปต์ปะเนี่ยฮัลโหล
เอาละทุกท่านหลังจากที่เราไปกับระหว่างสุสานและบ้านของเราอยู่นานแสนนานจนคิดว่าสุสานเป็นบ้านของเราหลังที่สองไปซะแล้ว แล้วผมก็รอเป็นชั่วโมงเลยนะว่าดอกไม้มันจะเกิดตอนไหน แต่รู้อะไรไหมรู้อะไรดีๆไหม ไอ้ตรงที่มีสุสานเยอะๆอ่ะมันไม่เกิดเว้ยแม่งมาเกิดเนี่ยคุณเห็นอะไรใต้เท้าผมป่ะไอ้ดอกแดงๆไอ้ดอกนรกเนี่ยที่ผมต้องรอเป็นชั่วโมงไม่ได้ไปไหนไม่ได้กินข้าวไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยมันมาเกิดตรงนี้โชคดีที่ไหวพริบประสบการณ์ของผมเพิ่งจะผุดขึ้นมาได้5นาทีแล้วบอกว่าอาจจะไปเกิดที่อื่นนะผมก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีที่ไหนอีกที่มีหลุมศพเราอยู่แล้วก็มีที่นี่เลยฮะจงโล่งอยู่ที่เดียวเนี่ยไอชิบหายเอ้ยเจริญพรย่านลม ในที่สุดเราก็ได้มา สิ่งที่เป็นตัวแทนแห่งความตายและความโศกเศร้าดอกไม้ที่ชโลมไปด้วยสีแดงฉาน ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับผมขอบคุณท่านผู้ชมมากที่แนะนำกันมานะฮะในที่สุดเราก็ออกมาเราขออัญเชิญเจ้าอบิงเกล เย็ดเข้ผีมันอินดี้ว่ะมีดอกไม้บนหัวด้วยในที่สุดผมก็จะได้ขุดสุสานพวกนี้ออกสักทีแม่งรกชิบหายนึกว่าวันรวมญาติคนจีนสิกันเนี่ยแม่งเอ้ยนี่มันสุสานคนจีนแถวบ้านผมเลยนี่หว่า มันจะประมาณนี้แหละของไอ้สุสานของคนจีนก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> กระทืบมันนะมิงเกลอย่าให้มันรอดออกมาได้ลูกกระตาตุ๊กตุ่นโอเคในสุดผมก็กลายเป็นนักซัมมอนผีหรือ คนเล่นผีในตำนานแล้วนะฮะแล้วก็จะกลายเป็นหมอปลาและขอค้อนหน่อย <laughs> โอเคขอบคุณมากที่แนะนำกันมานะครับผมหรือถ้าใครมีอะไรที่อยากจะคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมถ้าไหนที่ทำได้ผมก็จะลองทำดูนะฮะถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าไงแชร์ประสบการณ์แล้วก็มีส่วนร่วมร่วมกันนะฮะโอเคเดี๋ยวขอจบ part นี้ก่อนแล้วกันนะรู้สึกผมรอมานานแล้วผมเมื่อยมากเลยขอบคุณมากที่รับชมเราฟรีและสวัสดีและคนดูด้วยครับผมฟังเก็บไป มิเกลล่ามันเลยลากไอ้กระต่ายโง่นั่นซะ วู้ฮู้